นาดีๆของใจเขาปลูกพันธุ์ดีเขาปลูกไม่ดีก็ทำให้เสียที่นา เกี่ยวไปขายไม่ได้ราคาเสียเวลาเสียที่นาฟรีฟรี หัวเนื้อเย็นก็เป็นยังใหญ่ ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดีผัดกวงกิโก ฮิปโปฮิปปี้เหมือนแก่กันชั้นดีเสียบด้วยดอกกัญชา ตัวพี่เองใช้คุยเบ่งทับถม มันข้าวพันธุ์ผสมกลมการข้าวจัดมาให้พี่เป็นข้าวแม่สาวเป็นนาไอ้ผลิตผลออกมาจะได้เป็นผลละเมืองดี ตัวพี่เองใช้คุยเบ่งทับถม มันข้าวพันธุ์ผสมกลมการข้าวจัดมา ให้พี่เป็นข้าวแม่สาวเป็นนาไอ้ผลิตผลออกมาจะได้เป็นผลละเมืองดี
<laughs>
คือพ่อจะเป็นเบา
โอ้ยบ่สิลงก็ลงเอาโลดเนาะ
เอาลงสิเลยลงเขาก็เป็นเพลงของเจ้าเนาะ ต้องมาเพลงเพิ่นเนาะ
อันนี้เพลงชื่อว่า
โอ้ย
ไม่เอา
เพล งของอัน
เออ
กลางวันเพชรโลเพชรดิ
บ่แม่นดำแดนสุพรรณ
โอ้ดำเนินพันตี
โอ้ดำแดนสุพรรณอาจารย์ดำแดนสุพรรณ
ซื้อเพลงหยัง
เออนะ
ชื่อเพลง
ของเจ้าเขาว่าก็ขายข้าวเขาว่าข้าวน้าดีๆนะ
รักพี่ดีแน่
นั่นได้พี่ดีแน่พุ่น
เอ อ
มันเป็น
รักพี่ดีแน่
นักพี่เนี่ยแต่ว่าพอว่าแต่เพลงอันหน้าดีๆพอว่าสิ
ผมก็ว่าน่าดีๆแล้ว
หน้าดีๆคิดคำมันเพลงนี้ดัง
มันติดคำเลยมันติดปากเด้ นะดีๆต้องให้เขาปลูกพันธุ์ดีเด้
ดังคักก็ดำเลยแต่มันดังคักก็เด้
โอ้นะครับ
เพลงนี้ ตัวพี่เองใช้คุยเบ่งทับถม มันข้าวพันธุ์ผสมกลมการข้าวจัดมา ให้พี่เป็นข้าวแม่สาวเป็นนาไอ้ผลิตผลออกมาจะได้เป็นผลละเมืองดี